วงกัน ก็ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะครับ อันแรกเลย ตอนนี้มันหนีไม่พ้นหรอก เรื่องอะไร มันก็ต้องเป็นเรื่อง อืม การงานการเงินละกัน โอเค อ่ะ มาอธิษฐานนะครับ ว่าการงานการเงินเป็นอย่างไร อ่ะ ผมกรีดไพ่ อ่ะ นะครับ แบ่งออกเป็นสามกองกองละสองใบนะ เพื่อความนี้ อ่ะ อธิษฐานนะครับ การงานการเงินของท่านเป็นอย่างไรในช่วงนี้ก็ ผมหยิบชุดแรกออกมา หนึ่งใบ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะครับ การงานการเงินของท่านกองที่สองเป็นดวงของท่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบให้ การงานการเงินของท่านกองที่สองนะครับ สองใบ การงานการเงินของท่านกองที่สามนะครับ อธิษฐานนะครับ โอเค เรียบร้อย มาดูกันถ้าแม่นไม่แม่นอย่างไรก็ฝากติดตามไลค์แชร์ไปด้วย อ่ะ มาดู อืม อืม ก็ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดนะครับ อธิษฐานเลยว่ากองที่หนึ่ง การงานการเงินของท่านเป็นอย่างไร กองที่หนึ่ง หรือกองที่สอง อ่ะ กองที่สอง หรือกองที่สาม นะครับ พร้อม ห้า สี่ สาม สอง เริ่มนะ เลือกแล้วนะ หนึ่ง สอง หรือสาม เลือกนะครับ การเงินกันของท่าน อ่ะ มาถึงคำทำนายนะครับ ถ้ามันแม่นก็น้อมรับคำทำนายไว้ กองที่หนึ่ง การเงินการเงินของท่านนะครับ อุ๊ย คนที่เลือกกองที่หนึ่ง อุ๊ย ใบนี้หมายถึงสิบเหรียญ หมายถึงการงานการเงินที่ดีมากนะ เงินเยอะมากนะ เงินเยอะมาก แต่มันได้ใบนี้มาคือเก้าไม้เท้าเนี่ย มันบอกว่า อะไรเนี่ย มันใช้อ่ะ มันได้เงินมาเราใช้นี่ ได้เงินมาเราใช้ไป ได้เงินมาเราใช้ไป มันเหลือ แต่คุณอ่ะได้เงินมาก แต่คุณใช้ มันมีเรื่องให้ต้องใช้เยอะมาก สำหรับกองที่หนึ่ง แต่มองโลกในแง่ดีก็คือยังได้มา ยังมีเหลือมากหรือน้อยก็ยังเหลือถือว่าโอเคนะครับ กองที่หนึ่งถือว่า ตูตู ตึงๆ ผ่านไปได้ในช่วงเดือนสองเดือนนี้ โอเค มาดูนี้ กองที่สอง คนที่เลือกการเงินกองที่สองนะครับ ปึ้ง ปึ้ง โอเค อ่ะ บอกเลยการงานการเงินคนที่เป็นทนายความ อัยการผู้พิพากษาศาลหรือเกี่ยวกับกฎหมาย คุณจะได้เงินได้งานมาดีและก็แบบไม่คาดคิด หรือการงานการเงินคนที่มีคดีความพิพาทอยู่ได้กองที่สองมาถือว่าชนะนะครับ หรือผ่านไปได้ด้วยดี หรือใครที่ไม่ใช่สายอัยการผู้พิพากษาศาล คนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจเจรจาช่วงนี้ดี การงานการเงินดีถือว่าดีเลย เต็มสิบก็เจ็ด แปด เก้าเลยนะครับ กองที่สองถือว่าโอเคนะ จริงๆหนึ่งกับสองดีนะ แต่หนึ่งมันจะใช้แล้วมันหมดไป อันนี้ อันนี้ อันนี้มีคดีความแหละ ถ้ามีพิพาทกรณีพิพาทมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยจะผ่านไปได้แต่มีเงินอยู่ อ้าว กองที่สาม กองสุดท้ายนะครับ ปึ้ง อุ้ย กองที่สามกองนี้ขอบอกว่า สาหัสคือคุณซึมเศร้าเลยโศกเศร้าแล้วมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเอียงอ่ะมันเอียงมันทำให้คนดูปวดหัว ซึมเศร้านะครับแล้วก็ เนี่ยต่อสู้ทะเลาะเบาะแว้งคือการเงินตึงมากชักหน้าไม่ถึงหลัง ลำบากยากแค้น ใครที่ให้เขายืมเงินไป ถามเรื่องเงินไม่ได้คืนในช่วงนี้นะครับ แล้วใครที่กำลังจะยืมก็ลำบากมากแล้วจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวเรื่องการเงินสูงมากนะครับ ช่วงนี้เป็นอะไรที่ ตึงโคตรๆแล้วขอบอกว่าลำบากแล้วมีคนถามว่าอ้าวลำบากอย่างนี้แล้วจะยังไงอ่ะก็ก็ไม่ยังไงคือเราบอกให้คุณรู้ไงครับว่าสมมติว่าชีวิตมันเจอไฟแดงใช่ไหม ไฟแดงไฟแดงแยกเนี้ยมันสัก หกสิบวิ หรือหนึ่งร้อยยี่สิบวิก็ก็ทนไปก่อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้สิ้นลายไม้ตอกมันจะผ่านไปได้ครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe แล้วก็ติดตามไว้ เราจะได้เจอกันอีก